ก็แค่เธอเดินผ่านใจฉันมันก็เต้นไม่ตรง
บอกว่าให้ดูเนียนๆ คนก็รู้ว่าทำสตูแล้วมั้งเนี่ยว่าเป็นประจำเดือนเนี่ย
ในหัวทุกครั้งที่ ต
เลอะหรือเปล่าวะ
ของเธอ
เอาไปจะได้เลิกหน่อย Laurier Super Ultra Slim Feather Touch โอ้ บาง 0.1 เซนติเมตรอะไรเนี่ย ขนนกปะเนี่ย อู้ตายแล้ว
จะใส่เหมือนไม่ได้ใส่
ไม่เอามาให้ตั้งแต่แรก โอ้ยหมดทั้งวันเลยนะหน่อยทั้งวันเลยวันเนี้ย
ซื้อเองบ้างค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปลองก่อน ชีวิตดีสบายแบบเฮ้ยมันสบายตัวมากเลยอะตอนเนี้ย
ทุกคนวันนี้ขอป้ายยาสิ่ง Laurier Super Ultra Slim Feather ใครที่ชอบนอยในวันนั้นของเดือนต้องลองสิ่งนี้ มีทั้งหมด 3 ขนาดให้เลือกเลย
เออมันบางมากเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดู
ผิวหน้าทอด้วยเส้นใยละเอียดเพียง 0.01 มม
บางมาก
ผิวหน้านุ่มลื่นลดการเสียดสี ผิวสัมผัสลื่นละมุนจริงๆทุกคนเหมือนขนนกเลย
นุ่มจริง feeling มันเหมือนขนนกจริงอะเฮ้ยขอบผ้าทำไมมันนุ่มสบายอะสมชื่อ Feather Touch จริงๆ ราวกับขนนก ฉันจะให้ดูว่ากาวมันแน่นแค่ไหน มานี่ค่ะ เชื่อยัง
ไม่เลื่อนไม่ไหลไม่หลุดแน่นอน
ทำงานกันจ้า
นางเลิศจริงๆทุกคนเพราะนางบางแค่ 0.1 เซนติเมตรแต่ซึมซับมากกว่าแบบหนาถึง 2 เท่า ใส่กางเกงแนบเนื้อได้อย่างหายห่วง
เอาเร็วๆเปลี่ยนชุดค่ะ
กี่พันชุดก็ไม่ซีเรียสแล้วค่ะ เพราะว่าไม่กลัวเลอะแล้วจุดนี้ จะไม่เปลี่ยนใจอีกเลย เดี๋ยวจะไปตามมาใช้บ้าง พี่แอมเขาไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นมา